สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ปอยมีแตงไทยเนาะจ้า แม่ปอยจะเฮ็ดอันวุ้นแตงไทยจ้ะ ขั้นตอนแรกละลายผงวุ้นไว้ก่อนเนาะจ้า ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้า เปล่า แล้วก็ใส่ผงวุ้น เทผงวุ้นลงไป มา มาผงวุ้นไว้ก่อนเนาะจ้า คนคนคนผงวุ้นจ้ะ แช่ผงวุ้นไว้ก่อนนะจ้า ระหว่างที่รอแช่ผงวุ้นเนาะจ้ะ สิบนาที ปาดแตงไทยรอเลยจ้ะจ้ะ ช้อนขวัดเอาเม็ดแตงไทยออก หั่นเป็นชิ้นตามใจมักเลยจ้า ชิ้น แต่ว่าสำหรับแม่ปอยจะบ่เฮ็ดชิ้นใหญ่ปานใดเนาะจ้า หั่นใส่ถาดที่เตรียมไว้เลยจ้า พอต้มอันกะทิเสร็จแล้วเนาะจ้า ก็เอามาใส่ในถาดเลยจ้า บ่ค่อยบ่ได้จับหลายเทื่อ แม่ปอยล้างมือให้สะอาดแล้วเนาะจ้า จ้ะแล้วก็เคี่ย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 ให้ทั่วทั่วถาดเนาะจ้า เคี่ยแตงไทยให้ทั่วทั่วถาดแบบนี้เลยเนาะจ้า ตอนนี้ก็ แช่ผงวุ้นได้เวลาแล้วเนาะจ้านี่จ้า เทน้ำตาลลงไปเลยจ้า น้ำตาลทรายขาว แล้วก็กะทิ แม่ปอยจะใส่เป็นกะทิกล่องเนาะจ้า แล้วก็จุด ไฟเลยจ้า ใส่ไฟอ่อน ไปหาไฟกลางเลยจ้า ใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้ะ จะใส่เกลือ วิธีที่เฮ็ดให้วุ้นบ่คายน้ำเนาะจ้า คนแบบนี้ ตลอดเลยจ้า จะเฮ็ดให้วุ้นบ่คายน้ำเนาะจ้า ก็คนเรื่อยๆเลยจ้า ความหวานของน้ำตาลเนาะจ้าสามารถปรับได้เนาะจ้า ลดหรือเพิ่มได้ ถ้าแตงไทยมี ความหวานอยู่แล้วเนาะจ้าลดน้ำตาลลงเนาะจ้า วิธีเช็กว่าผงวุ้นละลายเสร็จไปเนาะจ้ะ เบิ่งนี่ยังเป็นเม็ดสากๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวต้มไปอีกจักคราวหนึ่ง จ้ะ ตอนนี้ละลายแล้วเนาะจ้ะ บ่มีเม็ดวุ้นแล้วเนาะจ้ะ ปิดไฟได้เลยจ้า ระหว่างที่ยกลงจากไฟเนาะจ้ะ แม่ปอยก็สิคนแบบนี้ไปจักคราวหนึ่งก่อนให้อั่นละลาย อั่น ให้อั่นคลายความร้อนก่อนเนาะจ้ะ คนให้น้ำกะทิคลายความร้อนก่อนจักคราว ค่อยจะตักเทราดใส่แตงไทยจ้ะ เทราดใส่แตงไทยเลยจ้า มาไล่ฝุ่น เอ๊ย ไล่อั่นฟองออกเนาะจ้ะ ไล่ฟองออกเลย มันก็สิมีชิ้นที่โผล่น้ำขึ้นมานะจ้ะ นี่จ้ะ เอาช้อนลูบลูบลูบฟองเนาะจ้ะ เพื่อที่จะได้หน้าเนียนเนียนเนาะจ้ะ หน้าวุ้นเนียนเนียนตักฟองออกจ้า เดี๋ยวรอให้วุ้นเซตโตจักคราวก่อนเนาะจ้า ค่อยกลับมาพ้อกันใหม่ตอนนี้วุ้นจับตัวกันแล้วนะจ้า นี่แข็งตัวแล้วจ้า เอามาปาดเลยจ้า จ้า จ้า นี่จ้า วุ้นเนื้อสวยจ้า จ้า วุ้นบ่คายน้ำพร้อมเลยจ้า หวานมันกลมกล่อมจ้า สูตรนี้นะจ้า มาเด้อจ้า มากินวุ้นกะทิแตงไทยนำกันนะจ้า นี่หน้าตานี่จ้า นี่จ้าวุ้นมื้อนี้แม่ปอยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ